สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะ พบกันในวันนี้มาดูในเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะคะกับล่าสุดที่ทาง Moody's เนี่ยเขาปรับลดแนวโน้มอันดับเครดิตประเทศไทยลงสู่มุมมองเชิงลบนะคะ คือเดิมเนี่ยเขาให้มุมมองมีเสถียรภาพนั่นก็คือ stable แต่ว่าล่าสุดเขาให้ negative นั่นก็คือเชิงลบแปลว่าอะไรนะคะก็คือสะท้อนถึงเศรษฐกิจที่อ่อนแอจากเอฟเฟกต์ภาษีทรัมป์นั่นเองนะคะแต่โฆษกรัฐบาลเขาก็ออกมาสวนทันควันเลยว่าเนี่ย Moody's เนี่ยด่วนตัดสินใจเกินไปนะที่มาลดความน่าเชื่อถือเนี่ยเพราะว่า เรายังไม่ได้ไปเจรจาเลยยังไม่รู้ผลเลยนะคะแล้วก็มั่นใจว่า ถ้าได้เจรจาเนี่ยจะเป็นผลดีต่อไทยแล้วก็คุยโวต่อเลยนะคะว่าเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยเศรษฐกิจไทยยังเติบโตจากมาตรการรับมือของรัฐบาลนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเติบโตอย่างที่รัฐบาลบอกหรือเปล่าเพราะว่าก่อนที่ Moody's จะมาเนี่ยก็มี World Bank ออกมาปรับลด GDP ในปีนี้ของเราเนี่ยเหลืออยู่ที่ 1.6 ก่อนหน้านั้นเป็น IMF นะคะ 1.8 จริงๆ IMF ออกมาก่อน 1.8 World Bank ตามมา 1.6 แล้วก็ตามมาด้วยล่าสุดคือ Moody's นะคะที่มาปรับลดมุมมองของเราไปสู่เชิงลบเนี่ยส่วนรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ออกมามองเลยว่าเนี่ยที่ Moody's ลดเรตติ้งไทยมันแปลกๆนะแต่ก็ไม่กระทบกับความเชื่อมั่นนะคะเรื่องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิพันธ์หรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับสวัสดีครับ
เอาล่ะ ในเอาก่อนที่จะไปคุยเรื่องเหล่านี้เนี่ยขอไปเรื่องจีนก่อนก็แล้วกันนะคะ ที่จีนก่อนหน้านั้นเราส่งอุยกูร์ไปถูกไหมคะ แล้วอเมริกาก็มามีปัญหากับเรา
โกรธ
แล้วจีนเขาก็มาแถวเนี้ยไปเยือน3ประเทศมีกัมพูชามาเลเวียดนามแต่ข้ามหัวเราไปเลยคนเขาก็มองว่าอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นคุณเผด็จมองยังไงคะ
ก็พวกจับผิดไง พวกจับผิดรัฐบาล
อืม <chuckles> อืม
คือวันนี้ทักษิณกับอุ๊งอิ๊งทำอะไรก็ผิดหมดอ่ะ ขอเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วทำอะไรก็ไม่ชอบหมด
อืม
แล้วก็นั่นหมายถึงพวกศัตรูถาวร แต่พวกสื่อเขาก็ต้องทำละคร ทำเรตติ้งทำวงให้ดูเพราะนั้นเขาก็จะปรุงอาหารมันต้องมีรสแซ่บ
อ๋อ ใช่ค่ะ
จะไปแกงจืด ไข่เจียวน้ำไม่ใส่น้ำปลามันก็ไม่ไหว
ใช่
ดังนั้นพวกสื่ออย่างพวกเราเนี่ย
อืม
ก็ต้องปรุงรส
อา
นะมีอะไรมันมะละกอเปล่าๆมาก็ต้องทำให้มันเป็นส้มตำซะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าปลามาก็ต้องเอาไปให้ถ้าเป็นเนื้อเป็นปลาก็ทำแกงป่า
อ
มันได้มี
ืม
ซีซาดหน่อยอย่างเงี้ยว่าในความจำเป็นของสื่อนะ
<chuckles>
ไม่ได้รบกวนใคร มันเป็นอาชีพ แต่คนที่ต้องระวังคือรัฐบาลว่าอย่าให้เขาเอาไปขยายได้ไปปรุงแต่งได้
อืม
ใช่ไหมก็แค่นั้นเองแต่กรณีอย่างที่ สีจิ้นผิงมาชาติสามชาติในเอเชียแล้วไม่มาก็เขาเพิ่งเจอกับอุ๋งหญิง
จีน
ที่จีนไม่กี่วันเองใหญ่โต ก็รับกันไปนั่งคุยกันเจ๊จ้าจ้าจ้าจ๋าอยู่แล้ววันนี้เราก็เอาอุยกูร์ไปส่งเขาโดยที่ให้ทำให้สามีเก่าโกรธเคืองมาก
อืม
ใช่ไหม เอาสมบัติเอาของที่ เอาของนี้ไปคืนกับสามีเก่ากว่า
อืม
ใช่ไหมก็ตอนนี้ต้องเอาแบบนี้เอาแบบโตโนนิชาเนี่ยคนจะเข้าใจง่าย
อา
ใช่ไหม
เป็นยังไงคะ
วันนี้ก็ รู้สึกสามีเดิมเราเนี่ยคืออเมริกันเนี่ยโอ้โหอยู่กันมาเนิ่นนาน
อืม ตั้ง 200 กว่าปีใช่ไหมคะ
ตั้งแต่สงคราม 200 กว่าปีสงครามก็โอ้โหร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา จนวันหนึ่งแพ้ผัวเราแพ้ตีไปหมดเราก็ต้องมานั่งยืนอยู่คนเดียวต้องประคบประหงมไปหาจีน ให้เขามาช่วยสั่งสอนเวียดนามหน่อยอย่ามาบุกไทยนะจีนก็ทำให้ จีนก็เอื้อดีก็ตีเวียดนามทางเหนือให้เพื่อให้ไอ้กองทัพเวียดนามถอยกลับไอ้บอก2
อืม
วันจะบุกถึงกรุงเทพ ก็เลยเรื่องก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นแต่ผมก็อยากให้เกิดขึ้นผมจะดูมันจริงไม่จริง
อยากให้อะไรเกิดขึ้นคะ
ให้มันเกิดขึ้นลองมาบุกดูสิผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะจริงไม่จริงเหมือนกันอยากเห็นว่า
อ๋อ <chuckles>
ถ้ามีสงครามเกิดขึ้นไทยคนไทยจะรักกันมาก
เพราะเราไม่เคยเจอ
เพราะเราไม่เคยมีสงครามไม่เคยเราก็เลยไม่มีชาติในหัวใจ
อืม
มันขาดคำว่าชาติในหัวใจ
อืม
มันชาติเป็นของคนนู้นชาติเป็นของคนนี้ทุกคนรักชาติกันหมดไง
อืม
แต่ใช้ลอลิงหมด
อืมเราก็เลยเน้นรบกันเอง
ก็เลยกลายเป็นลอลิงก็ใช้ลอลิงหมดไงก็เลยชาติจนไปแต่คนก็รวยเริ่มขึ้นคนก็รวยชาติก็จนคนก็รวยชาติก็แต่คนที่ไม่ได้รักชาติหรือไม่มีสิทธิ์รักชาติ
ค่ะ
ก็ยากจนเป็นที่สุด คนที่มีสิทธิ์รักชาติก็พวกชาวนา ครูชั้นผู้น้อยข้าราชการชั้นผู้น้อย หรือพวกที่หากินตามถนนทางไปวันๆหนึ่งพวกนี้พวกไม่มีสิทธิ์รักชาติเพราะคนรักชาติต้องสามารถพูดผ่านจอได้
อื ม
ถึงจะโก้เก๋ไงตอนนี้คนรักชาติก็หลุดจากจอหมดแล้วไอ้ประเทศนี้ก็จมอยู่ในแอ่งน้ำลายไม่ใช่แอ่งดินอ่อน แอ่งน้ำลาย
<chuckles> อืม
ก็โอ้โห
อา
ตีโพยตีพายกันไปเพราะนั้นเรื่องนี้ วันนี้ ถ้าอเมริกัน จะขึ้นกำแพงภาษี สิ่งที่เราทำคือเราคนตัวเล็ก
ค่ะ
ตัวเล็กมาก เราก็ต้องถอยออกมายืนดูก่อนว่ามันรอดไม่รอด
อืม
ทรัมป์เนี่ยรอดไม่รอด
เพราะทรัมป์ก็หนักอยู่ตอนนี้
ถ้าเราศึกษาได้ดีเสร็จถ้าเราศึกษาได้อย่างท่องแท้เราจะเห็นว่าเขาจะป่วยก่อนเรา
อืม
เขาจะป่วยก่อนเราเรายังไม่ทันป่วยเรายังมีเวลาแต่เขาน่ะป่วยแน่เพราะนั้น
ค่ะ
วันนี้เราไปเราต้องคุกเข่า
อืม
เราต้องจูบมือเขา
อือฮึ
แล้วต้องลดลาวาศอกให้เขาเพื่อจะได้คืนมาแต่ถ้าเขาป่วย เราไม่ต้องเสียส่วนที่เราต้องไปอ้อนวอนเขา
อืม
แล้ววันนี้ตัวเลขมันก็ออกมาแล้วว่า20 มกราถึง30 เมษา ทำป่วย ไม่ใช่ป่วยในสายตาคนในโลกคนในประเทศยังมองว่าเขาป่วยเลย อเมริกันก็ป่วย อเมริกาก็โกรธ
อืม
แต่ทรัมป์ยังอยู่ได้เพราะเขาเป็นประธานวันนี้ถ้าเผื่อทรัมป์มาเป็นประธานมาเป็นนายกเมืองไทยทรัมป์จะโดนยึดอำนาจแล้ว
อืม
จะโดนยึดอำนาจแล้วจะเดินขบวนล้มทำกันเป็นแบบเป็นหลังไป จะมีนกหวีดเต็มประเทศเลย
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นเราเองต้องไปศึกษาถอยมาก่อนดูเขาก่อนอันนี้ไม่ใช่ตาลีตาลานบุกเข้าไปเลย
อืม
ไปคุกเข่าไปอ้อนวอนเขา
ค่ะ
ถอยออกมาดูเขาเพราะเราเองเราไม่ใช่ชาตินิวเคลียร์
อืม แต่ถ้าเรามาดูประเทศไหนที่ต่อคิวคุยกับทรัมป์เนี่ยเอาล่ะ คนแรกเลยก็คือเบนจามินเนทันยาฮูนะคะมาพบทรัมป์ด้วยตัวเอง
ไอ้นั่น มันเพื่อนรัก
ถัดมาญี่ปุ่น ส่งตัวแทนระดับสูงไปเจรจา
ญี่ปุ่น เขากับจีนกับอเมริกันก็สามชาติ
อืม
ญี่ปุ่นต้องรวมกับอเมริกันเพราะว่าเขาไม่สามารถอยู่โดยเพื่อสู้กับจีนหรือเกาหลีเหนือได้โดยลำพัง
ค่ะ
เขา มีเหตุต้องอยู่ด้วยกัน
อืม ถ้าเอาใกล้ๆเราดีกว่าอาเซียนเนี่ย มีกัมพูชากับเวียดนาม อ่า จริงๆมาเลเซียนี่ก็ไปคุยแล้วด้วยเหมือนกัน
ก็พวกนี้ไปคุยเขาให้คุยอย่าง
คุยแล้วค่ะ
ได้อะไรผลกลับมามั่ง
ไม่ได้ค่ะ
ก็ท่านนั้นดิถอยมาก่อนสิหนูกัมพูชาหนูมาเล
อืม อืม
คุณเป็นเด็กในสงครามนี้นะ
เวียดนาม อืม
คุณเป็นเด็กในสงครามนี้คุณไม่ทำความการได้ของคุณการเสียของคุณไม่กระทบตัวเขา เขาเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินครับคุณเป็นเรือแจวเรือจ้าง คลื่นของคุณมันทำให้เขาขยับไม่ได้หรอก
คือใครที่ไปเสนอตอนนี้ก็ยังไม่ได้สักประเทศอะค่ะ
ไม่ ก็ต้องดูเขาก่อนเนี่ยอย่าไปผลีผลาม
อืม แต่บางคนบอกมันก็ต้องมีนับหนึ่งก่อนไหม
แต่เราต้องไปยุ่งกับเขาหรอกเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเครือจักรภพ
อือฮึ
เขาเป็นคนที่มีพี่เลี้ยงอยู่แล้วกัมพูชาก็มีอดีตเจ้านายเขาก็ฝรั่งเศสมาเลก็เจ้านายเขาก็อดีตอังกฤษ
อืม
แต่เราไม่ใช่นี่
เวียดนามอะคะ
เวียดนามเขาเรียกก็ฝรั่งเศสเก่าไง
อืม
ก็ไม่มีอะไรนี่ วันนี้เราเองเป็นคนไทยตัวเล็กๆแล้วเราเองไม่ได้เดือดร้อนนะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะ เรายังนอนได้ในกระท่อมไว้ มุงแฝกนะ ไม้ไอ้พื้นไม้ไผ่นะ เราไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยจากสงครามนี้นะ ความเดือดร้อนมันอยู่ตรงไหนความเดือดร้อนมันอยู่ที่การส่งออก
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ใช่ชาติส่งออกตัวจริงเราไม่มีนวัตกรรมนะ
อืม ใช่
ไอ้เจ้าของโรงงานนั่นก็คือเกาหลีญี่ปุ่น
ใช่
ไต้หวันนะ
ก็เนี่ยที่ Moody's เขาบอกเนี่ยของเราส่งออกที่มันเป็นของไทยจริงๆเนี่ยแค่3%เท่านั้นเองนะคะ
ก็มันไม่มีก็มีข้าวมาข้าวมาก็ไปอยู่กับแบงก์อยู่กับนายทุน ไม่ใช่เจ้านาขายตรงนะขายไม่ได้เพราะไม่มี ใบส่ง ชาวนาขายตรงก็ไม่ได้คุณทำนาพันผมไปทำนาพันไร่ ทำเสร็จผมจะขายสหรัฐผมไปคุยกับทรัมป์รู้เรื่องทรัมป์จะซื้อผมผมก็ไม่ออกไม่ได้ ไอเด็ดนี่ส่งออกไม่ได้แน่นอน
อุ๊ยแต่จริงๆรัฐบาลเขามีนโยบายจะให้ส่งออกได้
มันมีกขคค คนปลูกทุเรียนจะเอาทุเรียนใส่ ไปจีน ต้องเสียค่าปิดตู้ 5,000 รู้กันทั้งตลาดรู้กันทั้งจังหวัดรู้กันทั้งเมืองรู้กันทั้งประเทศใครแก้ไขอ่ะ ใครอ่ะ
อืม
ไม่มีใครแก้ไข เขาก็เห็นว่าข้าการชั้นผู้น้อยยากจน ก็จำเป็นต้องให้ลืมตาอ้าปาก ใช่ไหมถ้าเองจะรวยเพราะขายทุเรียนก็แบ่งกันมั่ง เขาเรียกว่า แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน นะเองมั่งกูมั่งนี่ไงสังคมไทย มันก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะนั้นวันนี้เราถอยออกมา เอาใช้โอกาสที่ผัวทิ้งเนี่ยต้องเรียกเขาว่าผัวทิ้งไอ้กันเนี่ยต้องถือเป็นผัวเรา
อ้าว เขาทิ้งเราแล้วเหรอคะ
อ้าวก็ไม่ให้พบไง
โอ
แล้วก็ไม่มีความเยื่อใยเลยก็ตั้งเป้าไว้สูงเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์
้
37% มึงก็เหมือนคนอื่นเขามึงไม่ใช่เมียกู
โอ
ฮะ
้
มึงก็เหมือนชาวบ้านเขาแหละ
แต่
อ้าว
ก็โดนกันถ้วนทั่วไหมล่ะคะ
แต่เราอ้างเราโอ้โหเรารักกันมากไง เราเคยรบด้วยกันนะ
สิงคโปร์นี่ ก็เพื่อนเขาไหมคะ
เราเคยรบด้วยกันนะ
อืม
เราเคยกองทัพเข้ามาไว้ในเมืองไทยนะเราเคยมีทหารเต็มประเทศ อเมริกันเดินเต็มประเทศนะ เรา อยู่กันมาเยอะยาวนานมากเกิน50 ปีเรารักกันมาเกิน50 ปี
อืม
ถ้าผู้คนกำลังแข็งแรง เป็นผู้ชายอเมริกันก็คือผัว
อืม
ไอ้คนอ่อนแอตัวเล็กเป็นผู้หญิงเราก็คือเมีย
อืม
อ้าวจีนตัวใหญ่แข็งแรงก็อาจจะเป็นชู้ <laughs> ดูกันง่ายๆไม่ต้องไปมองให้มัน ไม่ต้องไปมองให้มันซับซ้อน เอาชีวิตประจำวันเนี่ยมาเปรียบเทียบดู ช่างมันดิ อยู่ได้ไหมเอ็งไม่มีกูเอ็งก็กูก็ไม่เดือดร้อน เอ็งรังแกกูกูก็ไปค้าขายทำไมเราไม่คิดว่า ต้องหารายได้ที่อื่นน่ะเมื่ออเมริกันมีปัญหา
ใช่
ทำให้เราหายไปกี่แสนล้านก็ตามแต่ขาดทุนนู่นขาดทุนนี่
อืม
เราก็ต้องหาอย่างอื่น เป็นโอกาสดีที่จะสร้างสินค้าของตัวเองตลาดใหม่ของตัวเอง
แต่ เราก็ต้องง้อเขาหน่อยถูกไหมอะคะเพราะว่า
ไม่ต้องง้อ
เหมือนเขาก็แค่งอนเราอยากให้เราง้อถูกไหมคะถ้าไปดูทรัมป์แล้วอะ
ไม่ใช่ มันไม่ได้งอนมันเข้าประกาศสงครามกับคนทั้งโลก
อืม
เพื่อเอาตัวรอด
แต่ที่เขาวิเคราะห์กันก็คือตัวทรัมป์เนี่ยโยนไพ่นี้มาก็คืออยากให้หวังมาเจรจาแหละ
แล้วใครเจ๊งล่ะอ้าวก็พอไปแล้วเขาให้ไม่คุยด้วยยังจะหน้าด้านไปถึงไหนอ่ะ
อืม
ก็เขาไม่คุยไง ตัวละครที่เขามาพบก็ไม่ใช่ ถ้าเขาจะคุยไอ้กันเขาก็รู้ว่าประเทศไทยตอนนี้ต้องคุยกับใคร
อืม
เขาก็คุยทักษิณ เขาไม่ได้โง่ตามมาตามตอกตามประตูว่ามีไหมเขารู้ว่าใครใหญ่ใครเล็ก
ค่ะ
จะคุยกับใครเขารู้ถ้าผมจะคุยกับพรรคภูมิใจไทยผมก็คุยกับคุณเนวิน ไม่มีตำแหน่งเลยใดทั้งสิ้น
อืม
ถ้าผมจะไปคุยกับพรรคเพื่อไทยผมก็คุยกับคุณทักษิณ ถ้าผมจะไปคุยกับพรรคประชาธิปัตย์ผมวันนี้ผมก็ไม่คุยกับคุณชวน
อืม
ผมก็ไม่คุยกับคุณชวน การเมืองกับเรื่องจริงกับเรื่องอำนาจเนี่ย ไอ้เรื่องที่มีอยู่กับเรื่องที่มันเป็นจริงมันไม่ค่อยจะเหมือนกัน
พูดถึงคุณชวนเนี่ย จริงๆลืมเรื่องนี้ไปเลยค่ะ วิเคราะห์ ไอ้เลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชอะค่ะคุณเผด็จ สนใจไหมคะ ก็เห็นเขาบอกว่าคุณชวนเนี่ยลงหาเสียงแบบเต็มเหนียวเลยสุดท้ายได้ไปอันดับ4นู่นน่ะได้มาแค่
ก็สนใจ
4,000 กว่าคะแนนแพ้พรรคประชาชน 6,000 กว่า
ผมกับคุณชวนชอบกันรักกัน
ค่ะ
แต่ในฐานะการเป็นสื่อทางการเมือง อายุใกล้เคียงกัน ผมอ่อนกว่า คุณชวนพลาดตั้งแต่ไปอยู่กับทหารแล้ว และจากนั้นประชาธิปัตย์ก็หมดตัว
อืม
คนทั้งหมดที่เป็นประชาธิปัตย์เขารักประชาธิปัตย์เพราะปัตย์แอนตี้เผด็จการ เขารักประชาธิปัตย์เพราะประชาธิปัตย์แอนตี้เผด็จการ แต่วันที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกในค่ายทหาร พรรคประชาธิปัตย์ล้มตั้งแต่วันนั้นแล้ว ที่เหลืออยู่คือการ landing นั่นเอง
อืม
และคราวนี้มัน ยิ่งเห็นชัด
เออ
ว่า คนรุ่นใหม่ ในประเทศใต้เขาไม่มีคุณชวนในหัวใจ
อืม
มันก็เหมือนคนรุ่นอื่นในจังหวัดนี้เมื่อก่อนใต้เป็นใต้เหนือเป็นเหนืออีสานเป็นอีสานแต่วันนี้มือถือทำให้ทุกคนมี สิ่งที่เดียวที่เหมือนกันคือความเป็นคน
อืม
อยู่ในประเทศไทย
อือฮึ
ความเป็นคน อยู่ในประเทศไทย ไม่ใช่คนไทยนะ
อืม
เพราะว่า ถ้าคุณจะให้เป็นคนไทยคุณต้องทำให้คนไทยรักชาติชาติรักคนไทยก่อน
ค่ะ
เราต้องรักซึ่งกันและกันระหว่างชาติกับคนก่อน ตอนนี้เมื่อชาติมันถูกแยกไปเป็นของข้าราชการ ถูกแยกไปเป็นของนักการเมือง ทุกคนก็เลยกลายเป็นว่า ไม่รู้ชาติเป็นของใคร ตรงนี้เป็นส่วนที่ทำให้เราเจ็บปวดกันอยู่ทำให้ประเทศไทยไปไหนไม่ได้ทุกวันนี้ ซึ่งมันจะแตกต่างจากเวียดนามเขามีชาติ ญี่ปุ่นเขามีชาติเขา อาจจะเป็นมาเลเซียอาจจะเหมือนเรานิดหน่อย อาจจะเป็นอย่างฟิลิปปินส์ซึ่งเขาก็
ก็หนักอยู่
เหมือนคล้ายๆกับเรา
ใช่ไหมคะ
มันอะไร ประเทศที่ประสบความสำเร็จในการต่อสู้กับชาติต่างๆสิ่งที่แรกที่เขามีในชาติเขาคือความเป็นชาตินิยม
อืม
จีนวันนี้ สีจิ้นผิงกำลังทำการปลุกระดมให้คนรักชาติ ไม่ใช่รักเขานะ รักชาตินะ เขากำลังทำอยู่
อืม
มหาศาลเวียดนามวันนี้ เขากำลังสร้างความนิยมให้กับรัฐบาลให้กับพรรคการเมืองของเขาด้วย เขาลดจังหวัดที่เขามีอยู่60จังหวัดคล้ายๆกับเราเนี่ยให้เหลือ30จังหวัด
โอ้
มันจะมีผู้ว่าหายไป30คน
อืม
มันจะเป็นการประหยัดงบประมาณอย่างมหาศาล แล้วค่าคนออกเป็นล้าน
อืม
เพื่อลดค่าใช้จ่ายของประเทศลงแล้วทำให้มันกระชับ
อืม
ตามวิธีการที่เป็นปัจจุบัน คือมือถือ ระบบ AI ไอการใช้ วิทยาศาสตร์ในการควบคุมในการดูแลประชาชนพลเมืองในการตรวจสอบหน้าตาผู้คนเขาแต่เราเนี่ย
ค่ะ
ยังต้องเซ็นใส่กระดาษ
อืม
ใบรับรองเซ็นหลังรูป
อืม
A4 ต้องนั่งเซ็นกันเป็น10-20 มือ
อืม
เพื่อจะส่งเป็นกองหนังสือเบอร์เริ่มเทิม แล้วก็ไปกองทิ้งไว้ในกองขยะในสำนักงานต้องสร้างที่เก็บ
อืม
ซึ่งมันไร้สาระสำหรับแต่ก็ไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ระบบมันก็คือยังใช้เกวียนอยู่ ซึ่งวันนี้มันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่เราก็ยังใช้เกวียนอยู่ นะเพราะนั้นเราเนี่ยมันถึงคานต้วมเตี้ยมไง ไปไหนไม่รอดไงเพราะว่ามันอุ้มงุ่มง่ามจนจะคิดออกทางไหนตอนไหนก็ติดทางไหนก็ติดทางไหนก็ติดนะ
อืม
มันกลายเป็นสัตว์เซนเดียวอะ
เออ ทีนี้กลับมาสู่เรื่องเศรษฐกิจกันบ้างจริงๆอยากจะลึกไปกว่านี้อีกนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเราเอาเน้นตามหัวข้อของเราก็แล้วกัน Moody's ที่เขามีการปรับลดมุมมองตรงนี้คุณเผด็จมองยังไงคะจาก
เขายังให้เกียรติเรานะเขายังมองสูงกว่าความเป็นจริงนะ
ยังไงล่ะคะ
จริงๆเราต่ำกว่าน่าจะต่ำกว่านั้นนะ
อ๋อ
นี่เขายังจริงๆเราน่าจะต่ำถ้าวันนี้คุณไปทำถนนหนทางคุณจะเห็นเลยว่ามันไม่มีอะไรเลย ที่เป็นอาชีพนะ ถ้าในประเทศที่ไม่มีอาชีพให้คนเนี่ย มันจะสร้างชาติได้ยังไง
อืม
นักท่องเที่ยวเข้ามา เขาก็ไปเข้าเซเว่น ร้านสะดวกซื้อทั้งหลายแหละเขาก็กินอาหารในนั้น กินนั้นเพราะมันสะอาดกว่าดีกว่าถูกต้องกว่าไว้ใจก็ได้ดีกว่า
อืม
เขาก็กินคนรวยก็ไปเปิดตู้เย็นกินอีเวียง
<chuckles>
ไอ้คนจนก็ กินน้ำสิงน้ำยี่ห้อต่างๆ แต่คนไทยในตามหมู่บ้านไปกินน้ำกลั่นที่กลั่นกันข้างๆถนน
อืม
4 ขวด 100
อาใช่ค่ะ
ไอ้น้ำที่ไม่รู้ใครก็กลั่นได้ ขอให้มันเป็นน้ำกลั่นแล้วกันเปิดจุกมาไปหากินกันที่วัน4
<chuckles>
ขวด 100สู้กันไปจาก3
อืม
ขวด 100เป็น4 ขวด 100แต่นักท่องเที่ยวก็กินน้ำสิง น้ำไอ้ที่มากมายหน่อยก็กินอีเวียงเลยคือไม่เอาเลยขวดละ70 กว่าบาทเลย
อืม
แต่เราไปกินขวดละ25 บาท ถึงจะเป็นน้ำในขวดด้วยกันก็ต่างกันกี่เท่าล่ะระหว่าง4 ขวด 100คือขวด25 ตังค์ กับไซส์เดียวกันเนี่ยขายในเซเว่นอีเวียง70 กว่าบาท
อืม
ทางนี้นะได้เป็นโกรสเลยนะ เนี่ย นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นไง เราไม่ต้องไปมองอเมริกันเราไม่ต้องมองตัวเองแล้วก็ใกล้มาแก้ไขตัวเองดีกว่า
อืม
วันนี้ โลกมันจะยุ่งให้มันยุ่งไป มันเป็นสงครามการค้ามันก็สงครามการค้าของชาติมหาอำนาจ
อืม
ของเราไม่ต้องไปกระตือรือร้นกับเขาหรอกเราเพียงแต่ปรับตัวให้อยู่ได้ ดำรงสภาพไว้
อืม ค่ะ
วันนี้ถ้าเผื่อรายได้คุณในบ้านมีอยู่แค่มีเงินเหลืออยู่10,000คุณก็จะหัดใช้ให้ได้คือเดือนละ800
โอ้โฮ
ไม่ใช่โอ้โหปลูกผักสิ ปลูกผักขุดบ่อเลี้ยงปลาดิ ทำไมอ่ะเพราะคุณต้องเอาเงินไปซื้อปลาซื้อผักซื้อข้าวนี่
โอ้นี่จากเทคโนโลยีนี่เราสู่เกษตรกรรมเลยใช่ไหมคะ
มัน คนเราต้องยืนบนขาตัวเองให้ได้ก่อน
อืม
มันถึงจะไปทำอะไรได้ไม่มีในการแข่งขันที่ไหน ที่ไม่ใช้การ ทรงตัวได้ของมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนพิการขนาดไหนก็ตามแต่ คุณต้องยืนให้ได้บนตัวคุณเองก่อนไม่ใช่คุณจะอ่อนไปอ่อนมาหรือว่าพึ่งผัวสารพัดผัว
<chuckles>
ใช่ไหมคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นคนอ่อนแอ ผมเปรียบแล้วนะไม่ใช่ดูถูกนะ ถ้าเราเป็นชาติเล็กเจอชาติใหญ่เราก็ต้องเป็นเมียเขาเพราะเรากำลังร่างกายสู้เขาไม่ได้
อา ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เท่าเทียมกันทางเพศนะอันนี้คนละเรื่อง
อา
เปรียบเทียบจาก อำนาจของกล้ามเนื้อพลังงานต่างๆ เพราะนั้นวันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ทำงานถึงกลับมามองตัวเองแล้วอยู่กันให้ได้ วันนี้ถ้าโรงงานจะเดือดร้อนก็ถอดรูทมาว่าโรงงานนี้ของใคร เอาของมาประกอบใช่ไหม แล้วก็เอาคนเขมรลาวยวน มานั่งทำงานใช่ไหม แล้วก็ส่งออกไปในนามไทยใช่ไหม
อืม
พอได้เงินมาก็เอาไปให้เจ้าของ product คือนวัตกรรมของญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันเอาว่าไป ฮะเงินเดือนผู้จัดการก็สูงกว่าเงินเดือนคนงานละ พอจะจ่ายไปที่คนงานกลายเป็นคนต่างชาติหมด คนไทยไปไหน
อืม
กฎหมายไทยทำให้คนไทยไม่มีงานทำ
อืม มันก็เลยต้องกลับมาที่สิ่งที่รัฐบาลกำลังจะทำอยู่
วันนี้กลับมาดูตัวเอง
อา
ยืนบนขาตัวเองให้ได้ ไม่ต้องไปสนใจเขาสงครามนิวเคลียร์มันจะเกิดขึ้นก็เหมือนกับสงครามการค้า มันเป็นเรื่องของประเทศยักษ์ ที่เขามีนิวเคลียร์
ค่ะ
ใช่ไหม เราเป็นชาติไม่มีนิวเคลียร์เขารบกันเมื่อไหร่เราก็ตาย
อืม
เราไปห้ามเขาไม่ให้หยุดรบกันไม่ได้
อืม
วันนี้ปากีสถานอินเดียจะรบกัน
ค่ะ
มีเป็นชาติมีปรมาณูทั้งคู่
อือฮึ
ถ้าเขาทิ้งใส่กันตุมตามตุมตามเราห่างเขาไป500 กิโลเมตร
อืม
1,000 กิโลเมตรเราก็ต้องโดนเราไม่มีทางเลี่ยง
อืม ทีนี้สิ่งที่รัฐบาลจะทำนะคะที่เห็นเนี่ยเอาล่ะ แจกเงินดิจิ t a ลวอลเล็ต
เลิกแล้ว
พฤษภามิถุนายนนี้เนี่ยเดี๋ยวน่าจะสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเอาเข้าครม.ที่แจกในกลุ่มเด็กก่อนนะคะ16ถึง20กว่าปีเนี่ย อีกอันหนึงก็คือ Entertainment Complex คุณเผด็จมองสองสิ่งที่กำลังจะเร่งทำเพื่อผลักดันเศรษฐกิจตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ถ้าคุณจะเลี้ยงคนในบ้าน ให้อิ่ม ให้มีเสื้อผ้าใส่ คุณต้องหาเงินจากนอกบ้าน
อืม
ต้องหาเงินจากข้างนอกบ้าน ถ้านอกบ้านมันหาเงินทางไหนได้คุณก็ทำทุกวิธีทาง
ใช่
เพื่อให้ได้เงินมาดูแล
จุนเจือ
จุนเจือ
อืม
บางบ้านมีลูกสาวจะหาเงินเข้าบ้านก็มีทรัพย์เป็นตัวเดียวคือลูกสาว
โอ้
ก็ส่งไปแต่งงานกับลูกคนรวยซะ
อา
ความรวยก็จะไหลเข้าบ้าน
อืม
หรือไม่ออกไปหาเงิน
อืม
ไปเป็นหมอนวดรายได้ดี เป็นดาราในตู้มีรายได้ดีบ้านก็ฟื้นขึ้น
ค่ะ
ก็อาจจะมีคน ไปอาชีพที่ไม่ดีหนึ่งคนแต่คนที่เหลือได้เรียนหนังสือได้มีข้าวกิน
อืม อืม
นี่มันเป็นเรื่องที่มันเป็นปกติมากในประเทศไทย แล้วในชีวิตที่เป็นจริง เพราะนั้นเนี่ยเมื่อคนรวยทั้งหมดมาพูดเรื่องความจน
อืม
มันก็เป็นเรื่องโกหก แล้วคนที่รวยทั้งหมดก็อยู่ในที่ที่เดียวคือที่ที่ต้องบริหารประเทศและบริหารแผ่นดิน อยู่ในรัฐสภา คนรวยทั้งหมดคุยเรื่องความยากจน แต่คนจนไม่มีสิทธิ์ ที่จะพูดเรื่องนี้เลย รอแต่ผลรอแต่การถูกบวกรอแต่การถูกรีดไถ เท่านั้นเอง เพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่เขามองมา เขามองรายได้ของชาติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความยากจนของคนไทย
อ๋อ
แอนดี้ถึงบอกว่าถึงเขามองมาเขามองว่าโรงงานนี้มาจากญี่ปุ่น โรงงานนี้มาจากจีนรถไฟฟ้ามาจากนี่มาจากนี่จากนี่ ส่งไปขายที่นี่ที่นี่เขามองภาพนั้น แต่ว่าเราเหล่านั้นไม่ใช่คนไทยนะ มันไม่ใช่เศรษฐกิจไทยนะ
ค่ะ
มันกลายเป็นคนต่างชาติทั้งหมดแรงงานต่างชาติทั้งหมดนะ
เพราะฉะนั้นสรุปแบบนี้ได้ไหมคะว่า สิ่งที่รัฐบาลจะทำอะมันก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องที่คุณเผด็จพูดก็คือคนไทยไม่มีอาชีพได้อยู่ดี อะชัดเจนวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูริปฏิภาณนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม